สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกค่ะ
เอาใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอา
โอ้ยไปมากโลดใจยังเป็นหยัง
มาสองคนบ่
และ
ล่ะ
ป้าแตนก็มา
มากไม่ตัวนี้
เออ
ว้าย
ลูกไผ่เจ้าก็มา
ก็เขากรอบไปเหมือนเนี่ยบ่ได้
ดังไฟเห็นหยังอันนี้
นั่นอยู่
มีจ้างบ่
ยังไฟกัน
ยังได้สร้าง
บ่ได้แบบดอกปูไปโหลด
มันก็บ่เลี้ยวอยู่เทื่อแหล้วลูกๆๆๆคำๆอยู่
โอ้
แล้วแล้วอะไรก็บ่แล้วเด้อเดี๋ยวนี้
<laughs>
มันบ่นั่นเด้
มันบ่แม่น
อ้าวมาหยังอันเดี๋ยวมีแต่ผู้ใหญ่ๆไปมั่งทำไม
มันบ่ได้แม่นแนวนั้นเลยจะมาลูกๆคำๆนั่น
บ่ได้อันนั้นเลย
เรื่องสองมือเลยนี่
บ่ได้ระดับ
บ่ได้ระดับบ่
แต่ว่าสร้างบ่มีระดับ
คนคักเลยเนาะ
บ่ได้
อ่า
สร้างบ่มีระดับ
แม่นอยู่
มันคอยลงบ่มันอันนั้นไม่ได้
เฮ็ดเอาโลด
มานั่งตากพัดลม
กระเบื้องก็ลื่นกัน
โอ้ยฮะก็เอาออกมาเปิดเมื่อกี้นี่
พัดลมกับ อย่ามาเว้าเอามาผัดสร้างพี่บ่ได้เฮ็ดไม่ไปนั่งตากพัดลมโอ
ว้าย้ อันนี้ก็สร้างคือกันได้สร้างสมปูนได้
บาย
บ่สมปูนไหนบ่ได้เฮ็ดได้
บ่แม่นสร้างงานบ่
บ่
อ้าว
เฮ้ยก็ฮ้อนผลึกเว้ย
จะได้ให้โรงเรียน
เฮ็ดอันนี้แหละ
เนี่ยป้า
เฮ็ดอันนี้แหละให้มันแล้ว
ไปซื้อปูนมาเมื่อกี้นี้
อืม
เบิ่งเนี่ยโอ้ย
ปูนเบิด
สร้างกันนั่งฮ้อนอยู่แต่ว่าพุ่นนะเมียสร้างพุ่นนั่งพัดลมเสืออยู่โอ้ยยังอันนี้
<laughs>
ห้วย
เงินหมอน
ธรรมดาละ ข้าสันก็
ผู้คุมบ่ผู้ว่าละ
เออ
แม่ทัพ
ข้าสันก็บ่ได้สมปูนใน
อ่า
ปูแล้ว
โอ้เอ็ดเป็น
บ่เป็นเนาะ
หิวทรายก็หิวผู้เดียวเฮ้ย
อืม
ธรรมดาแล้วกรรมกร
จ้าจ้า
อุ้ย
กรรมหกกรรมกรแบกหาม
ปูกระเบื้องยังไม่มีเวลากินฮอดกาแฟบางแนวกูได้
รัก
มันเย็นหมดแล้วบ่นั่นน่ะกาแฟบ่นั่นน่ะ
ช่วงไอ้แต่โดนแล้วโอ้ยบ่ว่าแล้วเป็นกาแฟเย็นแล้วบาดนี้
อ่า
ลืมข้าวเลย
โอ้ยคนคักเพิ่นมาเฮ็ดอันนั้นเนาะบาดนี้
ทางคุณกับห้าง
ลูกคำลูกคำอยู่นั่นแหละ
นี่
เอาโลดว่า
อ่า
บ่แม่นเจ้าของดอก
อ๋อบ่ซื้อไอ้นั่นมาใช้ซั่น
ฮะ
กากบาท
กากบาท
เป็นกากบาทไว้สำหรับ ไอ้
ดันลอง
ดันร่อง
ไป
เราบ่ดัน
ไปซะ
สินะไปเอาอยู่สินะ
บ่มีบ่เราเอากระดาษวาง
ไปเอา
พ่อนี่
ปะมืดไปเอามองเลอ
30 40ปากนึง
บ่ายสาม
มันละฮอดเวลาไปรับเด็กน้อยได้
500 โล ฮะ
มันละฮอดเวลาไปรับเด็กน้อยได้ปะ
เอาไปก็ไปตัว
เออมันคำเลยได้
เอารถใช้ก็เอารถเฮือนก็ไปมา
ไปลื้อทางเขาจะได้หรอ
ไป เท่าแล้วละผ้าหรือเอาแบบเลอแบบเลอ
เอาใครว่าเกิดก่อน
หายเกิดก้อนก็มันหมู่จ้าได้มาแม่นสร้างใหม่เนาะ
เอาอัน
กินยังนี่ฮะกินกาแฟ
มีแตะข่าวนั่นตัว
ก็จังสีแล้ว
มาเอาใหม่
กินกาแฟเพนเลยยาม
เย็นเบิดล่ะ
เอ็ดคอกงู
บ่าย
แล้วเรากิน
เอาเตาบอกเอา
อืม
เขาเที่ยงไม่ได้กินได้หรอ
เอา
โอ้ยข้าวเที่ยงกับบ้านไม่กินกิน
เสาหกต้น
เขาแรงพุ่นล่ะเขาเที่ยง
กาแฟ
บ้านนี้นั่นบ้านนี้เครื่องมือแล้วจะยังก็
ยังไม่กินข้าวอยู่
ตอนแรงพุ่นล่ะ
ยังเต็มอยู่
โอ้อันนี้
เออ
รถเด้
เริ่มอันนี้ออกมา
ไปลุงเสือพาไป
มาบ้าน
ไม่ลุงเสือปูนแข็งมันแล้ว
อัน
บ่
ไม่เห็นอยู่นี่ไปเลยนี่
เออมาอยู่นี่
เออ
ปูนไว้เต็ม
แหละ
เฮ้ย
กระบะหนึ่ง
มั่งเอาแล้วจะเอาอย่างมันสยั่วมันบอก
บ่โทษเด้พาเอามันดูด
ทั้งเสาล่ะ
อืม
เขาไม่ได้เหล็กเด้ถ้าได้ย่านฟ้าลง
เอาเล็กพยานฟ้าลง
เอื้อนสีวับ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 มา
ไป ลุงเสือเนี่ยได้ผู้ผสมปูนส่วนโตเนาะ
เออ
สร้างสองสร้างนะบ่แม่นสร้างเดียวได้นี่นะ
ก็ซ้อมสร้างกันเดี๋ยวปูน
สองสร้างผู้มันอันนี้ YouTube สองกล้อง
กล้องกระซองกล้องนี่
กล้องก็สองกล้องอีกบาทนี่ปาน
โอ้ซ้อมกล้องเออ ก็ฉาบกับคอยนี่แหละเป็นผู้สมปูน
บ่โอ้
ปูนปูกระเบื้องมันบ่ได้ผสมแล้ว
บ่ธรรมดาได้นี่เมียสร้างก็เป็นสร้าง
แข็งแข็ง
โอ้ยอยากส่งอันน่ะมาเด้เมียสร้างปะทะเมียสร้างเอียงก็
เขาไม่เฮ็ดแข็งเนาะเขาเฮ็ดซ้ำนี้เนาะ อะไร
อะยังนะอันคู่หูเจ้าฮะ
โอ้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 
เป็นอะไรมื้ออื่น
ฮะ
ได้ไปอยู่บ่
ค่อยบ่
บ่ได้ไปละ
อยู่ในเด็กน้อยไปรับเด็กน้อยก็มาไก่ปู่นะ
อืมไม่ไปอย่าไป
จ้าค่อยไม่ได้ไปแล้วค่อยนะอยู่น้ำเด็กน้อย เมื่อคืนนี้ก็แม่มันมาแล้วก็ยังได้ขึ้นไปเฮือนนะ
เออมันอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออ มันอยู่ผู้เดียวมัน อยู่เป็นหมู่มันเอ็ดกินแล้วมันกินกินน้ำเดียวอยู่หันแล้วก็คอยกับมัน กินข้าวน้ำเดียวแม่มันมาแล้วก็มา
ชัดนี่ละปูนปูกระเบื้องบ่ได้ผสมมันนั่น
ขึ้นไป บ่โอ
บ่ได้เฮ็ดแล้วคือปูนฉาบ
้ อืม
แข็งแข็ง
อืม เออสัมพ่อชุเจ้ายังเป็นเนาะชุเจ้าเคยเอ็ดนำอันนี้
เออ
ค่อยบ่รู้เรื่องหยังค่อย
ก็จังว่าห้องน้ำเดี๋ยวก็ฉาบว่าสิ
อืม
ทำเพิ่นให้เฮ็ดก็สิไปเฮ็ด
อืมไปถ่ายกูเฮ้ย มามา
เสาไม้นี่บอกเสาไม้เนี่ยบอก
เราไม่ล่ะ
ทีนี้ก็มาเอาเสาทุกคนมาเอาเสา
ในปุ๊
ทีมช่างก็จะมาทำ
นี่สมัยเก่าสมัยก่อนนั่นนี่ละสูศาสตร์
ทีมช่างจะมาทำคอกวัวพรุ่งนี้ วันนี้ ก็
ศาสตร์
เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ศาสตร์อันนี้
คุยราคากัน คุยราคากันก็
เออเคยนะ
เขาเอาไปเฮ็ดป่าเฮือนเนาะ
เท่าไหร่ก่อนญาที่เจ้าคุณภาพของเจ้าเลยนะ
ฮะ
6,000ค่าช่างก็คือ6,000ทุกคนแต่ว่า
6,000
ก็ไอ้มืดบอกว่ามามืดไม่ใช่ไอ้มืดหรอกไม่โดนไม่ได้ใช้ มาเอาเสา
สร้างเขาเฮ็ดอันเรื่องเขา 6,000โอ
บ้านย่านะบ้านย่า เอาไม้บ้านย่าไปทำโครง
้
ส่วนหลังคารู้สึกว่าจะมีให้เอ่ยชื่อไหม
ก็เลยหามาให้เขา
คือบ่จ้างจะเฮ็ดหวะ
เพื่อนเพื่อน
เอาเพื่อนย่าชี
เพื่อนบอกว่าให้เพื่อนเพื่อนว่าเพื่อน
บอกเพื่อนกับพ่อเพื่อนเนาะ
อืมจ้า
ส่วนหลังคาเนี่ยหลังคาคอกวัวเนี่ยมีเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนย่าชี้
ย่าที่
มาแล้วแม่บ่เห็น
เพื่อน
จะเป็นเจ้าภาพหลังคา
เป็นเจ้าภาพหลังคาคอกวัวทุกคน
ฮะ
จ้าจะเป็นหลังคาเบา
โครงไม้ก็มาเอาของย่า
คุยกับบ่าวมืดแล้ว
มาของย่า
อืม
ตามนั้นกำลังขนเลยต้องเร่งมือเพราะต้องไปรับเด็กๆเลิกเรียน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเฝ้าบักลา
ห้างไก่อยู่หันห้างไก่มันกำลังฟักอยู่ละเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยว
โอ้มันไก่ไปละ
เฮ้ย
โอ้มันไก่ไป
เฮ้ยสร้างว่าแท้เดี๋ยวได้ลูกไม่ตน
ไปด้วย
เดี๋ยวให้ แม่นาสาวเข้าไปเบิ่งกัน
โอ้เสา เสาต้นสั้นสูงพอดีอะเนาะ
ไปซื้อ ไปสร้างเสาปูนน่ะเสาสั่นแล้วมาต่อตีน
ไปหมองไม่
มันจะปวกบ่ขึ้น
แต่พอเมื่อคืนบอกเอาสร้างเสาสั่นมาต่อตีนมัน
ถ้าจะเอาเสาปูนทั้งเบิดน่ะเจ้าจะไปตีหัวอ้อมกันยังไง
เอามาส่ง
เดี๋ยวเอาเสามาต่อตีนมาใส่
เอาต่อตีนบอกเอาสร้างไปสร้างมือยังสร้าง
มาต่อก็สิเป็นหยังเอาเสาปูนโลดเขาก็ใส่น็อตอยู่แล้ว
ฝังลงไปจะว่ามันสิเหลืออยู่ได
ฮะ
ที่ไรหางไข่
นี่เนี่ยลาเนี่ยใกล้อยู่นี่
นี่ฝังเลิกมันบอกข้อง่วงกันฝังเลิกเพิ่นบอก
เจ้าจะไว้ตำมันก็ฮ้อนในละงัวกันเด้เนาะ
ดึงว่าเสานี่ว่าดึงออกไปเลย ดึงออกไปเลยเพราะว่ามันอยู่พี่อยู่ แต่ว่ามันแต่ย่านมันตกใจเนาะนี่เนาะเออไก่มันไข่นี่เอ้ยมันฟักบนแม่นมันไข่มันฟัก
มันกะ
ไปเลย
โอเคไปขึ้นไว้อยู่บอกเดียว
โอ้ยอย่าที่ระเบียบผู้เดียวเลย
ฮะไอ้ที่ไปผู้เดียว
โอ้สิเอาใส่รถคันนี้เลยบอก
เออ
เออ
เออมาซอยยกมาเฮายกได้อยู่ดอกวะ
รถตู้มันเอาใส่บ่ได้เด้อนั่นน่ะ
มันต้องได้ยกลองยกอีหยังเก็บอันนั้นออกเบิดมันจังสิได้เลือกเอาใหม่ได้
ซอยกัน
บ่แม่นเอาแต่เสา
มันบ่ได้ไปเถื่อเดียวดอก
เราเสาไปก่อน ยังไม่ได้มาเอาบอกแกยังไม่ใส่ร้ายเดี๋ยวบ่
ไปแล่นเบิดคืนนี่มื้อนี้น่ะ
ฮะ มันก็ดีดแท้
เอามืออื่นมาว่างได้ซั่นน่ะ
มือมาว่างแล้ว
สร้างให้สิลงมืออื่นน่ะเนาะ
ไม่แป้งก็เสียอะไรปานนั้น
ดึงออกไปเลยก็ได้ลาดเสานั่น
มันพ่อ
น่ะดึงเสาออกไปเลย
ขอบงัว
เอาออก
ปัดย่านมันสมอง ปัดย่านอีหยัง
ไม้บ้านย่าทุกคนแต่ยังไม่ได้ถามดูว่าเขายังไม่ยกกัน
มันบ่ได้แล่น
เพราะเขายังไม่ยกกั้น
เอ ย
นายก
ปานมันแล่นหาคือปิงไทยหรอบ่
ยกกันแล้ว
เพราะเราคือเก่งแต่ว่ามีอาชีพ
อย่าสิเจ้าเศร้าเดี๋ยวนี้ แล้วจะเดี๋ยวไปหาหมออีกโอ้มันจะไปเย็บปวดมาน่ะโอ้อีไหนเนาะ
ใส่ละบอกลุงเสือมายกเสาขึ้นซอย
ไอ้เสือ
ซอยเขา
มายกเสา
แล้วจะไปหายกซอยเขาจะไปเขาโรงพยาบาลอีก โอ้เจ้านี่เนาะ
ปลาทอดสิว่าอีกแล้ว
อีหลีหันละผ่าตัดอยู่มันยาเอ้ย
เขาจะไปพามานั่งอยู่ซื่อเบิ่งกล้องให้บ่มืดนะ
ให้เด็กน้อยโยกยาอาสิเอ้ย
สิได้หายแล้วอยู่
เออให้คนกำลังหลายๆคือจังบ่าวมืดเนี่ยเรากำลังหลายอยู่
คุณมันก็สร้างแบตโทรศัพท์
บ่มืดกับแบดเบิด
แบตเบิร์ด
โอ้ยคนลงนักแต่คนบ่ไปบายอย่างนี้มีแต่จับออกมาดังไฟ เอามาดังไฟแล้ว
มื้ออื่นสั่งให้สิเขามาเฮ็ดมื้ออื่นน่ะ
แม่แก้
ได้บ่เอาลงบ่เอาลงปลาบ่เป็น ได้บ่
อันนี้นายนี่ก็มายืนอันแค่อยู่ข้างกลางกล้องนี่แต่ปวดโพ่แล้ว บ่ได้หัวมือได้อันเว้ายังน่ะ
ได้ยินอยู่
ว้าเต็มหน้ากล้อง จะมาซูมไปอยู่
โอ้ยมันต้องเอาไม้ออก
มันบ่ได้เบาเลย
เอา
ก่อน
เลย
ดึงอันนั้นออกไป ที่อันโฟมเอา
บอกโอน
เออเอากึ่งออกไปไว้ทั้ง
212
ฮะ
แม่น้องโอ๊คว่า212 ว่ะ
อ๋อ 212
เออ
มันได้ยังเพื่อน ได้บ่
เออเอาไว้หันลาบัดละจังเอาขึ้น
เสาคอกวัวเอ้าโอ้ยมันกดสต็อปไว้บ่บาดโอ้ยกดโพดค่าสต็อปภาษาอะไรสต็อปยาวเลยบ่
ไม่ดอก
นี่ว่ากดไว้แล้ว มา เสาคอกวัวพี่น้องคอกวัว
เออ
ทำเสาบ้านทำบ้านให้บุญหรือบุญหลุ
โอ้ยจะบุญกันดอก
บุญเหลือบุญรอด
บุญเรือบุญรอด
บุญเหลือบุญรอดทุกคน
อ่า
เอาอย่างแตกกล้องแตกว่ะ
จะทำบ้านให้บุญเหลือบุญรอด
เอากล้องออกก่อน
ที่อยู่ใหม่
สี่ต้นบ่
ที มันหกผมมันว่า ที่ลูกหก ฮะ
เอาจากต้นนั้น พกบอก นี่เด็กดึงไปเลย
มันจะเดือมค่าน่ะบ่
นี่เด็กไม่ห้องนี่เด็ก
มันค่า
เอาบ่ห้องเลย น้อยโพดอ๋อเอาสอบไป โอ้ดาไปไกลเลยไหนไม้เลี้ยว
<laughs> สู้ดากองไว้ไม่เอาเอ็ดปืนกระโปะขึ้นเนาะ
เอาแล้ว ไม่
ใกล้ปูใกล้
กินเบิดเลยหันมันอันพักตูพักดาง
เห็น เห็นอยู่เห็นเท่าอยู่
เอออัน
เห็น
ตู้คือกัน ยังเอาออกว่าทันเบิด
บ่ตูนะ
ตู้นะข้าวสารนะ ของหลัง
โปะนะ
นั่นกินเบิด
เออ อืม
ของไผของมืดประชาแปรไปก่อน
เออทราบแบดฟอร์มนะของมึง
บ่ได้นะสำลี
ได้แล้วบ่ไม่ห้องหัน
ยับออกเขาอันนั้น
ว่า
แรกเขาได้ว่าเฮ็ดเพิ่งอันใหม่อยู่ค่าแล้วกันราคามุ่งแล้วกัน
เก็บออก
ไปคงมากแล้วกันแล้ว หายเอ้าหายมันเป็นมีหมดที่จะหันยางเกลือ
มีแต่ฟืนหมดนั่นล่ะคำปวกกินน่ะมันเฮ็ดบ่ได้
อืมแม่น
นี่ก็ได้
บอกมันไตแล้ว
แม่นปวกมันขึ้นแต่
เจ้าแล้วมาทำเสาเขา
มันอยากได้อันนั่นล่ะมันหักว่าท่านมีเครื่องมืออันอยู่
เจ้ามายังทับเสาเลยนี่
สร้างก็ได้
สรุปใครมาทับเสากันแน่วะ จะเบาได้เสาไว้ มันแน่น
ระวังมือนะล่ะเอ้ยเอา
ทำงานไหนกันนั่นจ้ะ
อืม
จ้างเขาเจ้ามั่งออกให้เขาเจ้าเก็บกองลงกองลงหมดแล้ว
อืม
มื้อนี้เอาแตะเสาเอาแต่เสามันบ่มื้อนี้
ไปเมื่อท่าน ไปหาเด็กหน่อย
แม่นบ่
ม้วนจังซี่ก็เก็บออก
อุ้ยกำลัง อุ้ยก็มีเสือ
เบิ่งเหล็กเด้
ไม่ใช่
นี่ สองตัวเลย
พูดถึงอะนะล่ะ
ลองมึงละ
พูดถึงน่ะ
มันบ่ได้มีของผู้ใด
เสื้อโตแล้วเอามาซ่อนไว้เอามาเลี้ยงไว้จะโดนแล้ว
จักเสือจักสิงจักอิหยังแล้ว
เออ
<laughs>
เอามาเลี้ยงไว้
มาดึงเสาซอย มาดึงเสาเก็บเสา
ตะปู
มันติดเดี๋ยว
ตะปู
ยืดปู
เดี๋ยว
มาเลย เอาไปแห้งๆหลาย
เพื่อนค่อยก็คือเดี๋ยวได้ยาเอ้ย ของค่อยก็ได้มางลงคืนนี้ละแล้วก็เอาเสาปูนเฮือนยกเขายกเฮือนตัดออก
สามต้นเลย
เฮือนไม้คอยตะพนนะ
มีเสาดังยาวกว่าหมู่
เออ
เสาไม่แดงได้มันห้าไปใน
มันต่อดังเอากันเลย
เสาเฮือนคอยนะเสาไม่แดงห้าเบิด
เอาไปหกต้น
ยายมันต่อดังเอา
สี่อันนี้ท้องต้น พ่อเขาจะพ่ออีกว่าอย่างนี้
ฮะ
พ่อแบบนั้นอีกว่าฟัง ใหม่ที่พ่อว่าพ่อเป็นคนพ่อ
ขึ้นครับครับ
เป็นพ่อตลอด พ่อรับทำ
มันพอดีเลยแมวโอ้ยแมวมันกันไก่
อ๋อเมจอยแห้ง
โอ้ยเราแบ่งเดียวนะ
โอ้ย
โอ้ไปเสาดังยาวกว่าหมู่สามต้น
เอาไปเฮ็ดคอกงัว เอาไปเฮ็ดของงัว
เออ
พอดี ใช้ชีวิตงัวมาสองตัว มีต้นนึงบาท พ่อ รถกระบะไว้เป็นบ่หมู่
ไอ้มันบ่หนัก
บอก
เด็กมันนักคนเกิด
เอาจะต้นนึงบาท ห้าแล้วเล็กต้นนึง
อันนี้นั้นมัน
เอาไปสีข้างสีหยังมันหมดนั่นแหละ
ว่า มันจะเป็นมาก
ไม่
อืม
ไป
อืม
ไม่ขาว
เบิดกันนั่นละ
ไปโลดไปโลด ดังยาวหมด บ่ตัดกับต่อเส้นนั้นแหล้วเกิด
ดึงออกมา
มันก็ทำกันมาแม่นบ่
มันมีดังสามต้นเอง
ดึงออกมา ดึงออกมา
ยาวกว่าหมู่ไปโลดแล้วก็ ต่อก็ต่อซุ่มมัน ทำไมสั่นต่อมันก็ได้ดอกมันเสมอกันนะ
มันสั่นโอ้ ผมบอกแล้วอย่ามาทับไม่
โอ้แสดงว่ามีเสาไฟ
ต้องเอาเสาสั้น เสาสั้นที่เท่ากันต้น
เอาไปโลดเอาเสมอกันน่ะนะฮะ ต่อก็ต่อหรือว่าจะเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดไปตัว
ไม้ เก่าบ้านภูผ่องนะคะที่
มันได้เอาไปเนาะ
รื้อ
มันได้เอาขึ้น
ได้อยู่ได้
ออกทางบ้านใหม่
แล้วแม่บอกผิด
เฮือนอัน ใส่
บวกมันกินทุกคนปลวกมันกัด
นี่ช่วงนี้จะใส่นัวเลย
เออเอามันสม่ำเสมอกันนั่นล่ะเออ
ปลวก
เออ
เอา
มันกัด
บางคอกใส่ไว้นั่นน่ะ
เอาบางส่วนนะบางส่วนไปคอกวัวบุญรอดทุกคน
อืม รู้เรือบุญรอด
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ซาดเขาเห็นซาดแต่สมัยแต่เก่าเฮา
มีอะไรทุกประมาณนี้นะคะ
ซาด ซาดเฮาสมัยแต่เก่า
แค่เสาก็หนักแล้วนะเนี่ย
แน่นอน
ตัดเตยบ่
เออซาดเตยสมัยเฮาแต่เก่า
ต้น
ซานเนาะ
พรุ่งนี้ทีมช่างก็จะเข้ามาทำนะทีมช่างจะเข้ามาท
ไปอันเอสมันเป็นอันนั้นเจ้าแต่ซานเพื่อละได้
คิดว่าสิเอาให้ฉันเอาไปตัด
ำค่อยไปดู
เออเอาไป
เตยแล้วมัน
รูปร่างกันอีกที
เอาไปโลดมี
เออตา
พรุ่งนี้ป้า
แนวใส่
เตย
ก็คงจะ
กับมา
ตาพอดีแหละอัน
ไม่อยู่ดูช่างนะก็ให้
เออใส่
ตำ
ย่าชี
ฟ้าก็ให้หมอด
คอยดูช่างไปใครที่อยู่มาก็
อืม
ได้ยินนี่บ่
ไปตัดเตยแล้วว่ามาสาร
แม่น้องอม มีแนวใส่แนวเฮ็ดกับมาเอาไปเพราะว่าปวกมันลงอ่ะนะย่านปวกมันลงเสียดายเนาะ
ไม่ สร้างบอก
มีนะก็มีแต่ความง่วนอยู่
เออ
เพิ่งแน่
แล้ว
นั่นละนั่นละ
คอยในเด้อเก็บเด้
นี่รายการเฮ็ด
เฮ็ดทำไมน้ำไหล
เดี๋ยวทุกคนครบของต้นเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้
อืม
ผัดโคน
ผู้ใดอยากเฮ็ดหยังก็เอา
ไม้แปรไม้อะไรยังไงค่อยว่ากันไป
มาเก็บไปโลดนะว่ามันบ่ได้ขายดอก
เออ
สวัสดีค่ะ
ไม้เก้า เอาไปเอ็ดเพลงเนาะ
พระเจ้ามาถามอยู่หาบ่จักขาย
อืม อ่ะ